ครูนุกขอเล่าวิธีการเลือก เทรนเนอร์ออนไลน์เทรนเนอร์ออนไลน์เนี่ย มันเกิดขึ้นเยอะมาก พวกเราสำหรับผู้ที่สนใจที่จะใช้ทางเลือก เป็นเทรนเนอร์ที่เป็นออนไลน์เนาะ เดี๋ยวก่อนอันดับแรกต้องแยกก่อนว่า ทำไมมันมีเทรนเนอร์ธรรมดากับเทรนเนอร์ออนไลน์เทรนเนอร์หมายถึง เราจะเรียกเทรนเนอร์จริงๆมันย่อมาจาก personal trainer เนาะ เราจะเรียกย่อๆว่า PT personal trainer เนี่ย จริงๆแล้วมันต้องมีใบ certificate ก็คือจบในส่วนของเรียนไม่ว่าจะปริญญาตรีหรือว่าเป็นใบ certificate เนาะ ก็จะมีสถาบันที่ออกใบ cert ตรงนี้ให้นะคะ นี่เทรนเนอร์เฉยกับเทรนเนอร์ออนไลน์ต่างกันสิ ต่างกันตรงที่ว่าออนไลน์ก็คือเราเรียนกันทางออนไลน์เนาะ นี้เนี่ย ต่างกัน เทรนออนไลน์เนี่ยกับ train ตัวต่อตัวที่เป็น personal trainer จริงๆ PT จริงๆเนี่ยก็คือเราจะไปเจอกัน แล้วก็เกิดการ train กัน แต่ออนไลน์เนี่ยเป็น option ที่งอกขึ้นมาเมื่อหลายปีมากแล้ว ตั้งแต่ก่อนโควิด ด้วยซ้ำแต่ยังไม่แพร่หลาย พอมันมีโควิดขึ้นมาเนี่ย ก็กลายเป็นว่าเรา train ออนไลน์เนี่ย มันก็ สะดวกสำหรับผู้ที่ ต้องการ เทรนเนอร์แต่เราไปเจอกันไม่ได้ข้อดีนะหนึ่ง เราสามารถเจอกันในออนไลน์ได้ ราคาแน่นอนถูกกว่าอยู่แล้ว ข้อถัดไปข้อดีก็คือ ลดเวลาเดินทาง ลดเวลาเดินทาง แล้วก็เลี่ยงการมาเจอกันในยุคโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ ข้อเสียของการ train ออนไลน์ จะไม่ได้เต็มที่เหมือนการ train ตัวต่อตัว เพราะว่ามันคือการ train ออนไลน์นะ train ออนไลน์ก็ยังแบ่งเป็นเยอะแยะไปหมดเลย train กลุ่ม train ย่อย แล้ว train ยังไงออนไลน์มีหลายแบบมาก วิธีการเลือกเทรนเนอร์ที่เป็น personal trainer ออนไลน์ ข้อหนึ่งเลยคือไปเช็คก่อนว่าเขาเป็นเทรนเนอร์จริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่แต่ว่าหุ่นดี แต่ว่าไม่ได้มีความรู้ในการที่จะสามารถสอน ให้คนออกกำลังกายได้ถูกต้องได้ หรืออาจจะทำได้ด้วยประสบการณ์อันนี้ครูไม่เถียง ไม่อันนี้เข้าใจเขา แต่ก็คือต้องเช็คหนึ่งเช็คว่าเขามีความรู้จริงจริงไหม อาจจะเป็นเรื่องของ Certificate การันตีก็แล้วกัน หรือ ถ้าเขาไม่มี Certificate ก็ดูรีวิวดูไทม์ไลน์เขา ก็จะมีในเพจเขาเอ่ยในโซเชียลที่เขาเปิดรับอ่ะ เขา activate มานานหรือยัง และที่สำคัญที่จะช่วยให้ตัดสินใจได้จริงๆ ก็คือดูรีวิว ดูรีวิวของนักเรียน โอเค ก็ผ่าน step ถัดไปคงจะเป็นในเรื่องของราคาแล้วแหละ ราคาประกอบกับวิธีการ train แต่ละคน train ออนไลน์เนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วแต่สไตล์ เขาอาจจะ train ใน แอปพลิเคชัน Line หรือเขาอาจจะรับเป็นกลุ่ม ก็คืออาจจะมี Facebook กลุ่มไลฟ์อะไรก็ว่าไป Zoom อันนี้แล้วแต่สไตล์ซึ่ง สำคัญมากที่จะต้องถามเขานอกเหนือจากราคาและรายละเอียดทั้งหมด นะ ที่เขาจะ offer ให้เราด้วยราคานั้นแหละ บางคนเนี่ยก็จะ train แต่แค่ก็คืออาจจะรับแค่การออกกำลังกายอย่างเดียวก็ล้วนๆเลยก็มี บางคนเก๋ไก๋หน่อย ก็อาจจะมีพ่วง ดูแลเรื่องอาหาร แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเทรนเนอร์เนี่ย ไม่ใช่นักโภชนาการ ยกเว้นเขาไปเรียนโภชนาการมาด้วย อันนี้ก็โอเค ก็ benefit เขาก็จะ คิดราคาอีกอย่างหนึ่ง เขาก็จะโอเครู้เป๊ะๆซึ่ง ส่วนใหญ่ เราก็จะบอกว่าเทรนเนอร์ไม่ใช่นักโภชนาการ เพราะฉะนั้นการสอนหลักสูตรอะไรให้บ้าง เขามีโปรแกรมอะไรบ้าง เพราะว่าแต่ละคนแต่ละเป้าหมายก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆจำเป็นที่จะต้องถามเขาว่าเขา train ในสิ่งที่เป้าหมายเราเป้าจุดประสงค์เราอยากเรียนได้หรือเปล่า เช่นเราเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนัก เราเป็นผู้หญิงที่อายุมาก เรามีข้อจำกัดเรื่อง การออกกำลังกายอะไรบ้าง มีการบาดเจ็บอะไรบ้าง ต้องถามเขาดีๆนะ เพราะว่าบางคนเนี่ย ก็อย่างที่บอกไง สักแต่ว่าเปิดรับ train แค่คิดว่ามันหาเงินง่าย แต่ไม่ได้ดูว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีข้อเสีย ถ้าเรา train ให้ลูก train ลูกค้าไม่ดี เขาก็ได้เงินกับเราแค่ครั้งเดียว แล้วปากต่อปากอีกอะไรอีก แล้วถ้าเขาบาดเจ็บมารับผิดชอบไหวไหม อันนี้คือหลายอย่างมาก ไม่ใช่ว่าอยากจะเปิดรับ train ออนไลน์ก็เปิดได้ มันต้องมีความรู้ด้วย มีประสบการณ์ด้วย อ่ะ ก็พิจารณารายละเอียดทุกอย่างแล้วสำคัญมากเลยนะ ข้อจำกัดของเราอะ โดยเฉพาะใครที่อาจจะมีบาดเจ็บมาก่อน หรืออาจจะเป็นโรคประจำตัวอะไรมาก่อน สำคัญมากที่จะต้องถาม เทรนเนอร์คนนั้นก่อนว่าสอนได้ไหม ปวดหัวเข่าสอนได้ไหม เคยบาดเจ็บ หกล้มมา เกิดอุบัติเหตุมาหลัง ล่างมีปัญหา หรือเป็นผู้หญิงท้องเพิ่งคลอดลูก หรือ ผ่าตัดมา ผ่าตัดไส้ติ่งอะไรก็แล้วแต่มาผ่าหรือทำนมมา อย่างเงี้ยเขาจะต้องมีความรู้เรื่อง การระแวดระวัง ข้อจำกัดเรื่องสุขภาพของเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไอ้พวกที่มัน train แค่หลักร้อยต้นๆ train ตลอดชีพ อะไรพวกเนี้ยไม่หุ่นไม่ดีขึ้น คืนเงินอะไรอย่างเงี้ย คือ มันก็จะเป็นอยู่ประมาณนึง เราก็จะได้ความรู้จากเขาอยู่ประมาณนึง แต่ถ้าตัวเอง ลูกเทรนเนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องสุขภาพเยอะมากๆ หรือว่าเป็นคนไม่ได้เป็นคนปกติอะ คือมีอย่างที่บอกอะผ่าตัดมาก่อน มีอุบัติเหตุมาก่อนอะไรพวกเนี้ย หรืออาจจะแบบอายุมากๆ50บวก40บวก อะไรทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ย ต้องเช็คกับเขาว่าเขาสอนกลุ่มอย่างนี้ได้ไหม อย่าเสี่ยงแล้วเห็นแก่ของถูกครูบอกเลยหลังจากนั้นเนี่ย ก็ดูเขาความสม่ำเสมอ ความการดูแลเอาใจใส่ของเขาก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเทรนออนไลน์เนี่ยบอกเลยว่า ก็มันออนไลน์ มันเจอกันไม่ได้ ราคามันถูก มันลดเวลาการเดินทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันก็อยู่ที่เรา มันก็อยู่ที่การทำออกกำลังกายของเราเท่านั้น เทรนเนอร์แค่เป็นผู้ไกด์ แต่ จ่ายตังค์ไปแล้วอะแล้วไม่ไปออกกำลังกายหรือ ครูตาม แล้วเงียบแล้วไม่ใส่ใจทิ้งคอร์ส อันเนี้ยครูแบบครูจะรู้สึกเสียดายเงินตรงนี้มากครูจะไม่อยากรับสอนเลย